สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งของเบตงนะคะ ก็คือบ่อน้ำร้อนค่ะ hot spring ค่ะ เขาจะมี2บ่อนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อแรกค่ะ ที่สามารถ ต้มไข่ได้นะคะ เดี๋ยวลุงเปียจะทำการทดลองให้ดูค่ะ เขาบอกว่า 80 องศานะคะ ส่วนอีกบ่อหนึ่งเขาจะมี2บ่อนะคะ ส่วนอีกบ่อหนึ่งเนี่ยแช่เท้าได้ค่ะ แต่ตรงนี้ 80 องศานะคะ เดี๋ยวลุงเปียจะลองต้มให้ดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี้เราทดลองด้วยการใช้ไข่นกกระทาค่ะเดี๋ยว
10 นาทีเขาบอก
เขาบอก 10 นาทีนะคะ
ตั้งเวลาได้ยังไง
ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆ ไข่ลงไป
ก็ต้อง 10 นาที
อ๋อเขาแขวนที่นี้นะคะ
เดี๋ยวก็มาดู10 นาทีก็บอก
ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมานะคะ เดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ
ดูเวลาด้วย
เดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ดูมาดูนี่น้ำเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะคะ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดินไปตรงนู้น ก่อนทันไหมหรือว่า
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูนี่น้ำเดือดเลยค่ะ เขาบอกบ่อนี้นะคะ 80 องศาดีกรีค่ะ แล้วกลิ่นกำมะถันเนี่ยแรงมากค่ะ นี่นะคะ ดูน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวลุงเปียเทสให้ดูค่ะ ร้อนไหม
มันก็ ไม่รู้แต่ก็มันก็
บ่อนี้จะไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกเนาะแต่ถ้า
แต่ว่าถ้าเหมือนเราอยู่ระดับนี้ก็ร้อนพอๆกันนะเนี่ย
นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เขาจะเป็นเดือดขึ้นมาฟองๆค่ะ
นี่
80 องศาดีกรีนะคะ เพื่อนๆร้อน
โอ้ไม่ได้
โอ
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ร้อนก็เพื่อนดูดีดูคราบก็รู้เลย
้ ใช่กลิ่นกำมะถันเลยค่ะ
เห็นไหม
ดูเพื่อนๆดูสึกความเดือดของเขานะคะ
นู่นเห็นไหม
ไม่สามารถจะหย่อนมือเข้าไปได้เลยค่ะ
ไม่ได้ลองดูแล้ว
ตอนนี้ป้านุชกับลุงเปียนะคะ อยู่ที่บ่อน้ำร้อนเปตงค่ะ เรามาแช่เท้ากันค่ะ แต่ว่าเราทิ้งไข่ไว้ที่อีกบ่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแช่เสร็จแล้วเราจะกลับไปดูว่าเขาบอกว่ามันต้มสุกค่ะ เดี๋ยวป้านุชกับลุงเปียแช่เท้ารอ แล้วเดี๋ยวกลับไปดูนี่ค่ะ น้ำร้อนตรงนี้ก็ น่าจะประมาณ 38 องศาได้เนาะ เนี่ยแช่เท้ากัน สบายๆค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าบ่อโน้นนะคะ 80 องศาดีกรีค่ะ สามารถต้มไข่ได้ค่ะ
กำลังต้มไข่
กำลังต้มไข่อยู่
นกกระทาอยู่
เอาไข่นกกระทาไปต้มไว้ ต้มค่ะ เขาบอกว่าประมาณ 40 นาที
10 นาที
อ๋อ 10 นาที แต่ 80 องศาค่ะ เลยมาแช่ เท้ารอนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยกลับไปเช็คดูว่า ไข่ที่เราต้มไว้ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวป้านุชพาไปค่ะ เดี๋ยวแช่น้ำก่อนนะคะ นี่ สองเท่าพากันแช่น้ำร้อนค่ะ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมแล้วถ่ายให้ดู <laughs> เห็นเลยลุงเปียสีสดใสเลย เห็นไหมคะ โน่นไปเลย เดี๋ยวดูก็มีคนเข้ามาแช่น้ำร้อนอยู่เนาะ ตอนนี้แช่รอไข่ค่ะ รอไข่สุก แล้วเดี๋ยวกลับไปดูว่าไข่สุกหรือเปล่านะคะ กลับมาเช็คดูแล้วค่ะ ที่เราทิ้งไข่นกกระทาไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่ไปแช่ลุงเปียจะเป็นคนเทสให้ดูค่ะ ดูว่าสุกเหมือนที่เขาว่าไหมคะ
สุกกำลังลือไหมโอ้ยแต่ร้อนถูกไปได้เว้ย ร้อน
ร้อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องแกะ
ดูนะคะเพื่อนๆ สุกจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ร้อนใช่ไหมลุงเปียโอ้เดี๋ยวทิ้งให้มันเย็นหน่อยนึงก็ได้นี่
ร้อน
ทิ้งให้มันเย็นสักหน่อยนึง
ร้อนเกิน จะร้อนเกินจับไม่ได้อะไรว่าสุก ลองทิ้งดู
ลองแป๊บหนึ่ง
ไปที่ร่ม
ไปที่ร่มนะคะ ตามไปดูค่ะ อยากรู้ว่าสุกหรือไม่สุกเราก็ต้องตามลุงเปียไปค่ะ เพราะลุงเปียไม่สามารถปอกได้เลยนะคะ ไม่สามารถแกะเปลือกออกได้ค่ะ เดี๋ยวไปหาที่ก่อนนะคะ เพื่อนๆ อาจจะได้ยินเสียงน้อยซี่หน่อยนะคะเสียงดังหน่อยเพราะว่าเขากำลัง ปรับปรุงใหม่ค่ะ
อันนี้ดัง ตามมา
ตามไป
ตามมาตามมาตามมานี่
คนตามก็ตามค่ะ เดี๋ยวนะ ลุ้นค่ะ เรามาลุ้นกัน ว่าไข่มันจะสุกไหม เขามีทั้งต้มไข่ไก่และไข่นกกระทานะคะ แต่ลุงเปียซื้อไข่นกกระทามาค่ะ เขากำลังปรับปรุงค่ะ โอ้ ตรงนี้เย็นดีจังเลย ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้นกับลุงเปียนะคะ เสาก็แดง เสื้อคนก็แดง โอ้โห
ลองแกเลย เปลือก มันติดเปลือก มันไม่ติดดังไง
เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ไง
ไม่รอมันเย็นก่อนแต่ดูว่ามันสุกไหม
โอ้ ใช่
กินอะไรนะ
จ้ะ เอาค่ะลุงเปียกินแล้ว สุกไหม
จุกจุก
ไหนเห็นไหม
จุก
สุกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆดูหน้าลุงเปียร่อยเนาะ โอเคนะคะ
จอดรถเดี๋ยวไปซื้อรถ
จบ ค่ะ ขอจบ บ่อน้ำร้อนวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอ้าวลุงเปีย
ไปน้ำตก ไม่ไปน้ำตกต่อ